เอออย่าด่ากันอย่าด่ากันเอาเป็นว่าเธอลงเหอะได้ไหมแฟนคลับแม่งด่าหมดแล้วเนี่ยเธอคือแบบมันไม่จบสักทีอ่ะคือเขาไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาเสียเธอรู้ไหมเช่าสตูชั่วโมงละพันนะเนี่ยจ่ายไป 5-6 พันนะเนี่ยเธอวีน่าเธอคิดว่าตังค์มันหาง่ายเหรอ แล้วเธอคิดว่าแฟนนั่งร้องไห้อะไรอยู่อย่างเงี้ยอ้าวปิดละ หาใหม่ดีกว่าใช่เหรอหมด feel แล้วมั้งใช่ไอ้แม่งเซ็งเลยตอนแรกอุตส่าห์มากาจะแบบแรปแบบไอ้ใส่เต็มเลยอ่ะไอ้เจองี้แม่งไอ้เจองี้กูจะแรปยังไงอ่ะ ทุกคนเจแฟนนายลับหลังนายเก่งจัดเลยว่ะใช่เหรอ มันลับหลังผมจริงเหรอวีน่าถ้าลับหลังผมดิสเลยนะ เอาเปล่าดิสเมียเลยเนี่ยดิสวีน่าเลยเนี่ยเอาเปล่า เอาเปล่าอยากฟังกันเปล่าดิสเปล่าดิสวีน่าเปล่าใครดูไลฟ์สดมันบ้างมันด่าผมจริงเปล่าวีน่ามันด่าผมจริงเปล่าเอาจริงจังนะเนี่ยถ้ามันด่าผมผมดิสคืนนะ เอาได้ จัดให้ อย่าไม่ด่าผมแรปถึงเฉยๆแล้วกันเดี๋ยวเพลงนี้แรปถึงวีน่าแต่ว่า ไม่ด่านะผมไม่ด่าผู้หญิงนะจริงๆพี่มันรวมหัวด่ากับผู้ชายเอาจริงเหรอวะเฮ้ยกูต้องโทรไปถามมันอีกไหมเนี่ยถ้าโทรไปถามพวกมึงก็จะว่ากูนี่อีก
วีน่าไม่ได้ด่าแต่เพื่อนมันอาศัยความเต็มระบบ ดิสเพื่อนวีน่าดิตัวอิจฉาความรักคนอื่นเลย
เอ้ย เดี๋ยวกูด่าแม่งเลยมีใครรู้บ้างมันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะแต่เดี๋ยวเขียนถึงไอ้เฮียนี่แหละแต่งเนื้อเพลงแป๊บเอาไอ้สรุปมันใครกันแน่เนี่ยไอ้ มันอยู่เชียงใหม่ไหมแค่นั้นแหละไอ้ที่มัน
แอนโนจะบอกเจหูเบาก็แล้วแต่ในไลฟ์มันบอกกวีน่าว่าให้ใจง่ายเกิน คนดูในไลฟ์สดจริงๆจะรู้กูโคตรเกลียด
กูฆ่าแม่งแน่เอาง่ายๆ กูฆ่าแม่งแน่
ไม่อยู่ทำอะไร
กูฆ่าแม่งแน่โอ ไอ้แม่งเมียกูแม่งร้องไห้อยู่แม่งใครแม่งเหมือนเป็นแบบเพื่อนห่างๆเมียกูผู้ชายเงี้ยแม่งขึ้นไลฟ์ไปกับเมียกูแม่งบอกแบบว่าให้ใจให้เธอให้ใจมันง่ายเกินแม่งเฮียเป่าหูอ่ะไอ้ แต่กูจะเป่าแม่งไง
วะ
เออจริงๆมันเป่าหูแต่กูจะ มันเป่าหูแล้วกูจะเป่าแม่งไงเพื่อน จริงๆจริงๆ ไปเซเว่นมาแป๊บเดียวอ่ะเป็นเรื่องอ่ะจริงๆซิกกี้จะขำเอาขำเฮียไอ้เพื่อนกูยังรู้เลยกูเอาจริงไงกูไม่เคยพูดเล่นทั้งนั้นไหนเฮีย มันบอกว่ามึงขำอ่ะกูบอกว่าจะเป่ามันบอกว่าเดี๋ยวซิกกี้ขำเอาขำเฮียไอ้พวกกูผ่านมาไม่รู้ ไอ้กูไม่ได้ตบไม่ได้แปลว่ากูจะเอามึงออกจากแมปไม่ได้นะเว้ย
TNT has just tipped 35 บาท
กูพูด จริงๆนะ
มึงกลับไปดมเคเหมือนเดิมเถอะไอส
จริงๆนะ พูดจริงๆนะไม่ใช่ว่ากูเอามึงออกจาก map ไม่ได้นะเว้ยกูไม่ตบเม็ดมันไม่ได้แปลว่ากูเอามึงออกจาก map ไม่ได้นะเว้ยจริงๆ กูเอามึงออกจาก map ได้เลยอ่ะลบมึงออกจาก map ไปเลยอ่ะจริงๆแบบ delete เลยอ่ะ จริงๆนะเว้ย ไอ้ใครปากไม่ดีนะมึงอย่าเล่นกับกูในชีวิตจริงนะเว้ยมึงเล่นในแชทเล่นใน IG อะไรได้นะเว้ยแต่เล่นในชีวิตจริงอ่ะจบไม่ดีจบไม่สวยอันนี้กูพูดจริงๆมึงเห็นตังค์ในกระเป๋าไหมกูลบมึงออกจาก
เออ
map ได้เลยจริงๆซิกกี้ยังรู้เลยกูพูดจริง
รู้อะไรวะ
ลบมึงออกจาก map
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ไม่
stretch stretch mouse stretch mouse
stress some ไงเพื่อน You feel a stress some you feel me you feel a stress some with that money you feel me เงินมันทำให้ได้รวยด้วยลบมึงออกจาก map ได้ง่ายๆเลย
เอาวะมันเอาวะไอ้นี่มันเอาวะทุกคน
เดี๋ยวกูเอาไปสูบบุหรี่ก่อนนะ
มันพูดไปเรื่อย
เฮ้ยให้กูไปสูบ
มันพูดไปเรื่อย ก็มันพูดไปเรื่อยอะเด็ก
ให้เดี๋ยวให้กูไปสูบบุหรี่ให้กูใจเย็นก่อน
เดี๋ยวได้มึงโชว์กล้องดิ
มันไม่ได้จริงๆ
ให้เห็นสปอนเซอร์ด้วย
ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
นี่สปอนเซอร์
ฝากสปอนเซอร์ฝากสปอนเซอร์ นะจ๊ะ
เยสโด
นะจ๊ะ ไม่พับไม่เรียงที่อะไรทั้งนั้น <laughs> มึงดูดิ
มืดจัด อุ้ยมืดเกินเพื่อนมึง
เดี๋ยวเก็บดีๆก่อนหล่นมั่วหมดละ
กูเคยทะเลาะกับเพื่อนไอ้เพราะแม่งมาขายยาทับกันผู้หญิงแม่งทำกูบ้าไอ้กูเลยอยากอยู่ลำพังไอ้ความรัก
เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยต้องให้กูปรับปะเออเนี่ย
ใครดูถูกกูไว้ไอ้สัตว์กูจำทุกคำเงิน
ปกติจัด
เย็ดแม่อย่าดันทุรังมึงนับแต่แบงค์20เย็ดแม่กูนับแบงค์พัน
เฟี้ยวแล้ว
และแน่นอนมันไม่ใช่แบงค์กัน
เฮ้ยดังไปเหรอดังไปเหรอทุกคน
พังไม่ใช่พูดเรื่องตังกูไม่อยาก
ดังไปเหรอดังไปเหรอ
ไอ้สาวพ่อ ตัวกูเขาจะยกใจทิ้ง
อ๋อดังไปดังไป
ดังไปเฮียเออ
ไอ้เหี้ยมันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันกลับไปเป็นไมค์ตัวเดิมอีกแล้วทุกคนทำไงอ่ะ
ไม่ก็นี่ไงมันก็ขึ้นว่าไมค์หูฟังมึงเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยมึงอ่านเนี่ย Intel Smart Sound เนี่ย
อยู่ลำพัง
เออเนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้ว
เธออย่าทำมันพัง
โอเคโอเคโอเค
ใครดูถูกกูไว้
บีทโคตรล้ำแต่ฟันโคตรเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาใหม่โฟลลินเหลือกเหงือกดำ
ใคร donate มาวะ
ยาสูบ
มองกล้องหน่อยครับมองหาพ่อมึงอ่ะอ้าวแล้วมึง donate หาพ่อมึงไงสัส เฮียเอาไป ปืนกูใส่ได้มากกว่า20และแน่นอนมันไม่ใช่แบงก์กัน
อ่า
พวกเฮียนี่ขี้ช้ามันไม่อยากเห็นเรารักกันพักหลังผมไม่โคตรพุ่งงานผมไม่โคตรยุ่งผมไม่ได้ไปรับฟัง 200,000 บาทใน backpack มีผมกับซิกกี้ที่ต้องนั่งนับมัน เธอบอกที่จะมาวันเสาร์ผมก็ได้แต่นั่งเหงาได้แต่นั่งนับวัน แถวนี้แม่งมีแต่เรื่องกูเลยต้องระวังกูเคยทะเลาะกับเพื่อนเพราะแม่งมาขายยาทับกัน ผู้หญิงแม่งทำกูบ้ากูเลยอยากอยู่ลำพังความรักฉันมันมีค่าได้โปรดเธออย่าทำมันพังใครดูถูกกูไว้ไอสัตว์กูจำทุกคำเงินพวกมึงไม่มีใช้ เย็ดแม่อย่าดันทุรัง มึงนับแต่แบงค์20เย็ดแม่กูนับแบงค์พันปืนกูใส่ได้มากกว่า20และแน่นอนมันไม่ใช่แบงค์กัน ไม่มีใครรวยตลอดไม่มีอะไรมารับประกัน
อ่าฮะ อันเนี้ยเหรอ
ไม่มีใครรวยตลอดไม่มีอะไรมารับประกัน
เฮ้ยมันเฟี้ยวอยู่นะเว้ยเมโลดี้นะไอ้เหี้ยมันทำไปเล่นไปมันติดหูอยู่ด้วย
โคตรเฟี้ยวเลยแหละไอ้สัสโคตรเฟี้ยวเลยแหละ ได้ยังไง
พวกเหี้ยนี่ขี้ช้ามันไม่อยากเห็นเรารักกันพักหลังผมไม่โคตรพุ่งงานผมไม่โคตรยุ่งผมไม่ได้ไม่รับฟัง
นาเตซี่ 3,000 บาท has just tipped 35 บาท
200,000 บาทใน backpack มีผมกับซิกกี้ที่ต้องนั่งนับมันเธอบอกที่จะมาวันเสาร์ผมก็ได้แต่นั่งเหงาได้แต่นั่งนับวันแถวนี้แม่งมีแต่เรื่องกูเลยต้องระวังกูเคยทะเลาะกับเพื่อนเพราะแม่งมาขายยาทับกันผู้หญิงแม่งทำกูบ้ากูเลยอยากอยู่ลำพัง
ขอเดือดเดือดหน่อยครับ
เฟี้ยวจริงพวกกูทำมาจริงๆพวกกูทำมาจริงๆ
ความรักฉันมันมีค่าได้โปรดเธออย่าทำมันพังใครดูถูกกูไว้ไอสัตว์กูจำทุกคำเงินพวกมึงไม่มีใช้เย็ดแม่อย่าดันทุรังมึงนับแต่แบงค์20เย็ดแม่กูนับแบงค์พันปืนกูใส่ได้มากกว่า20และแน่นอนมันไม่ใช่แบงค์กันชีวิตมึงแม่งพังไม่เคยพูดเรื่องตังกูไม่อยากจะลิงก์สภ.อุดรเขามาตามตัวกูเขาจะโยนกุญแจทิ้งมึงแม่งขี้เกียจขี้ค้านไม่มีอะไรเป็นอันเป็นชิ้นเย็ดแม่กูมีเงินเป็นล้านไอสัตว์กูไม่สนหรอก what you think บ้านกูคือลมเลื่อนลายกูไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรกสำหรับแก๊งกูกูมีแค่ใจไม่มีอะไรมาแลกบ้านเรือแม่งตำรวจลงทำเอากูต้องหนีมาอีกระแวกกูแม่งนั่งพูดกับไมค์คนเดียว
สแมกดาว has just tipped 60 บาท
เฮ้ยลุกนั่ง 10ครั้ง
เหมือนบ้า
ลุกนั่ง 10 ครั้งกูจะโดอีก
ได้ 500 จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเดี๋ยวกูทำให้
ไม่มีใคร
500
ดูเลย
รู้หรอกว่ากูเจ็บปวดมาทั้งวันไม่มีใครรวยตลอดไม่มีอะไรมารับประกันกูแม่งโคตรจะโลภสักวันนี้ก็อาจทำกูพังชีวิตนักเสี่ยงโชคกูเสียไปเยอะกับการพนัน
กูโคตรชอบเลยแบบว่าแบบ push up แบบเหี้ยอะไรแบบแล้วได้ตังค์เลยอะไอ้สัตว์ กูว่ามึงต้องต่อ กูว่ามึงต้องต่อด้วยโฟนนี่แหละ เฟี้ยวละ
เขาว่าไงกันบ้างเขาชอบกันปะ
เออ W มา W everybody spam W อะ
W มาหน่อย W มา
W นะ W W นะ
หน่อย
W นะ spam W นะทุกคน Yes sir Yes sir Soldier Soldier ทั้งหลายผมเรียกทุกคนว่า Soldier ได้ปะ
อืม
Everybody soldier everybody ทุกคนที่แบบสู้ชีวิตนะ ทุกคนเป็นทหารทั้งหมดนะจริง soldier
พวกเฮียนี่ขี้ช้ามันไม่อยากเห็นเรารักกันพักหลังผมไม่โคตรพุ่งงานผมไม่โคตรยุ่งผมไม่ได้ไม่รับฟัง200,000 บาทใน backpack มีผมกับซิกกี้ที่ต้องนั่งนับมันเธอบอกที่จะมาวันเสาร์ผมก็ได้แต่นั่งเหงาได้แต่นั่งนับวันแถวนี้แม่งมีแต่เรื่องกูเลยต้องระวังกูเคยทะเลาะกับเพื่อนเพราะแม่งมาขายยาทับกัน นผู้หญิงแม่งทำกูบ้าเอ้กูเลยอยากอยู่ลำพังเอ้ความรักฉันมันมีค่าได้โปรดเธออย่าทำมันพังเอ้ใครดูถูกกูไว้ไอสัตว์กูจำทุกคำ
T1X Official has just tipped 35 บาทส่งพอร์ตทางไหนเจอยากโดนเปลี่ยนชีวิต
เงินพวกมึง ไม่มีใช้ เย็ดแม่อย่าดันทุรังมึงนับแต่แบงค์ 20 เย็ดแม่กูนับแบงค์พันปืนกูใส่ได้มากกว่า20และแน่นอนมันไม่ใช่แบงค์กันชีวิตมึงแม่งพังไม่เคยพูดเรื่องตังกูไม่อยากจะลิงก์สภ.อุดรเขามาตามตัวกูเขาจะโยนกุญแจทิ้งมึงแม่งขี้เกียจขี้คร้านไม่มีอะไรเป็นอันเป็นชิ้นเย็ดแม่กูมีเงินเป็นล้านไอสัตว์กูไม่
เฮ้ยไปเอาแร็กมาโชว์ไปเอาแร็กมาโชว์ดิ ไปเอาแร็กมาโชว์ดิแร็กมึงอะ
สนหรอก what you
SmackDown has just tipped
Yeah
think
60 บาทเอาสิกูจ่ายจริง
บ้านกูล้มละลายกูไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรกสำหรับแก๊งกูกูมีแค่ใจไม่มีอะไรมาแลกบ้านเรือแม่งตำรวจลงทำเอากูต้องหนี
เฮ้ย donate มาว่ะเอาสิกูจ่ายจริงเอาจริงปะล่ะเดี๋ยวปิดไอ้เดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยว push up ไปเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
มาอีกระแวกกูแม่งนั่งพูดกับไมค์คนเดียวเหมือนว่า มันเป็นจิตแพทย์
Anonymous has just tipped 35 บาท
เฮ้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่ากูเจ็บปวดมาทั้งวันไม่มีใครรวยตลอดไม่มีอะไรมารับประกันกูแม่งโคตรจะโลภสักวันนี้ก็อาจทำกูพังชีวิตนักเสี่ยงโชคกูเสียไปเยอะกับการพนัน
กลับไปทำแนวอัลบั้มวัดเมโลดี้นั้นแหละที่ทุกคนต้องการคำเฟี้ยวมากไม่ใช่แต่งมั่วๆคิดไรได้ก็พูด
Rex in the studio boy come on.
เช่ tough ป่ะ tough ป่ะทุก คน tough ป่ะ
This tough เขาบอก
tough ป่ะ